สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะ จะพามาดูเจ้า KAWASAKI vulcan กันนะครับ นี่เลยสีเทาลัมโบสวยๆนะสำหรับรายละเอียดรถนะครับ คันนี้นะเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นนะฮะ ดูสภาพนะครับ สวยเหมือนใหม่เลยนะ คันนี้ นี่สีเทาลัมโบนะครับ ถังใหม่ๆนะ แทบจะไม่มีรอยบุบเลยนะครับ อ่า นะครับ เบาะท้ายครบนะฮะ คันนี้ไฟเลี้ยวเดิมครบนะครับ นี่ล้อสวยๆ ท่อสวยๆนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเซลเอ็กได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมฝากช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ